เรื่องห้องปิดตาย เวลาย้ายห้องพักใครมีวิธีเลือกห้องพักแบบไหนบ้าง ส่วนตัวของโจ๊กเองก็แทบไม่มีวิธีการเลือกเลย เขาเน้นแค่เป้าหมาย ถ้าเรียนก็เลือกที่หอพักใกล้ที่โรงเรียน หรือถ้าทำงานก็จะเลือกหอพักใกล้ที่ทำงาน เพราะโจ๊กเพิ่งเรียนจบและได้งานทำที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังไม่มีที่พักใกล้ที่ทำงาน จนฝ่ายบุคคลแนะนำหอพักให้ เพราะเขาบอกว่าหอพักนั้นมันใกล้เดินมาทำงานก็ได้ ไม่ต้องตื่นเช้าฝ่ารถติดมาทำงาน และจะได้ประหยัดค่ารถด้วย โจ๊กจึงเชื่อตามพี่ๆเขาบอก เพราะเขาเป็นคนไม่ชอบตื่นเช้าสักเท่าไหร่ หลังจากที่คุยกับฝ่ายบุคคลเสร็จ โจ๊กก็ไปติดต่อเรื่องห้องพัก และพบว่าที่หอนั้นเหลือห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง ซึ่งเจ้าของก็พาเขาไปดูห้อง แต่ตอนที่เขาเข้าไปดู โจ๊กก็แอบแปลกใจว่าทำไมห้องมันถูกจัง ทั้งๆที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่าง ดูดูลักษณะห้องเหมือนไม่มีคนอยู่มานาน เหมือนกับห้องที่ถูกปิดตายยังไงอย่างนั้น เพราะมีทั้งหยากไย่และฝุ่นเกาะเต็มไปหมดจนเขาจามขึ้นมา จนเจ้าของหอต้องเอ่ยปากขอโทษว่าไม่มีแม่บ้านมาทำความสะอาด ถ้ามีคนเช่าเมื่อไหร่ก็จะให้แม่บ้านมาทำความสะอาดก่อนที่จะย้ายมาอยู่ หลังจากนั้นโจ๊กก็เดินสำรวจไปทั่วห้อง จนกระทั่งมาสะดุดตาอยู่ที่ผ้ายันที่ติดอยู่บนประตู จนเจ้าของหอต้องอธิบายต่อว่าผ้ายันนี้ติดมานานแล้ว น่าจะเป็นคนที่เข้ามาพักช่วงแรกๆ พอย้ายไปเขาก็ไม่แกะเอาออกไปด้วย ตอนนั้นโจ๊กก็ไม่ได้ติดใจอะไร เขาทำเรื่องวางมัดจำ จนกระทั่งถึงวันย้ายเข้ามาอยู่ ก็เห็นว่าแม่บ้านมาทำห้องให้แล้ว ดูสะอาดมาก เพราะเขาขนของมาและเก็บข้าวของเข้าที่ จึงรู้สึกว่าห้องมันน่าอยู่ขึ้นมาก แต่ตอนนั้นโจ๊กก็ดันเหลือบไปเห็นผ้ายันที่ติดอยู่บนประตูพอดี เขารู้สึกว่ามันเกะกะ แปะไว้แล้วดูไม่สบายตา โจ๊กจึงไปลากเก้าอี้ แล้วขึ้นไปดึงผ้ายันออกทันที ในจังหวะที่เขากระชากผ้ายันออก ก็มีลมแรงมากปะทะเข้ามาที่หน้าของเขาจนเขาต้องมองซ้ายมองขวาว่าลมมันมาจากไหน ทั้งๆที่ผ้าม่านก็ปิดอยู่ ประตูระเบียงก็ไม่ได้เปิด แต่ด้วยความเพลีย โจ๊กก็มานั่งพักผ่อน ใช้ชีวิตในห้องตามปกติ และเล่นโซเชียลไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งตอนดึก เขาก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้อง พอเขาไปส่องที่ประตูก็ไม่เจอใคร แต่พอกลับมานั่งเล่นได้สักพัก ก็มีเสียงคนเคาะประตูขึ้นอีก คราวนี้เสียงเคาะดังแรงมาก พอโจ๊กไปดูก็ไม่เจอใครอีกคราวนี้โจ๊กจึงยืนนิ่งอยู่หน้าประตูเพื่อจะรอจับให้ได้ว่าใครที่มาเคาะแกล้งเขายืนอยู่ตรงนั้นเป็นสิบนาทีทุกอย่างก็ดูเงียบโจ๊กเลยเดินกลับมาที่เตียงเพื่อที่จะเข้านอนพอเดินมาถึงเขาก็แปลกใจว่าทำไมผ้าห่มถึงลงไปกองอยู่ข้างล่างได้เหมือนมีใครมาลากลงไปใต้เตียงโจ๊กจึงก้มลงเพื่อที่จะหยิบผ้าขึ้นแต่ในจังหวะที่มือของเขาไปหยิบผ้าก็เหมือนมีมือมือหนึ่งยื่นออกมาจากใต้เตียงแล้วก็ดึงผ้าห่มเอาไว้จนโจ๊กต้องร้องเฮ้ยแล้วขยี้ตาพอเขาเพ่งมองไปที่ตรงนั้นทุกอย่างก็ดูปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโจ๊กจึงคิดว่าเขาน่าจะตาฝาดไปจากนั้นเขาจึงดึงผ้าห่มออกมาพร้อมกับขึ้นไปบนที่นอนและในคืนนั้นทั้งคืนโจ๊กก็รู้สึกว่าเขานอนไม่หลับเพราะเสียงเคาะประตูมันดังบ่อยมากพอหลับก็มีคนมาเคาะอีกจนเขาขี้เกียจลุกไปดูจนกระทั่งรุ่งเช้าก่อนไปทำงานเขาก็เดินไปบอกเจ้าของหอว่า เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยไม่รู้ห้องไหนมาเคาะประตูเรียกทั้งคืนจนวันนั้นโจ๊กต้องมาเริ่มงานแบบง่วงๆเขาทนจนเลิกงานแล้วรีบกลับมาที่ห้องเพื่อที่จะมานอนแต่พอเปิดประตูห้องเข้ามาเขาก็ได้กลิ่นแบบแปลกๆเป็นกลิ่นธูปบวกกับกลิ่นอับตอนนั้นโจ๊กเริ่มทนกลิ่นห้องไม่ไหวเขาจึงไปหาสเปรย์ดับกลิ่นมาฉีดพร้อมเปิดแอร์ทันทีแต่พอผ่านไปสักพักกลิ่นอับก็เริ่มกลับมาอีกโจ๊กจึงไปอาบน้ำกินข้าวและเข้านอนทันทีเพราะเขาเพลียสะสมและอยากนอนมากพอเขานอนหลับไปได้สักพักเรื่องเดิมมันก็เกิดขึ้นอีกเพราะมีคนมาเคาะประตูห้องของเขาอยู่เรื่อยๆจนเขาต้องหยิบหูฟังมาใส่เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงเคาะนั้นและพอเขาเคลิ้มๆกำลังจะหลับผ้าห่มที่เขาห่มอยู่ก็ค่อยๆหลุดจากตัวและหลุดลงไปข้างล่างเหมือนเดิมตอนนั้นโจ๊กสะดุ้งและลุกขึ้นนั่งพร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงก่อนที่เขาจะหยิบผ้าห่มขึ้นมาหลังจากนั้นด้วยความง่วงเขาก็นอนต่อแต่พอนอนไปได้แป๊บเดียวโจ๊กก็รู้สึกว่าเขาหนักที่ขาเหมือนมีอะไรมาทับเขาจึงค่อยๆลืมตาขึ้นทันทีที่ตาเขามองเห็นเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวเปื้อนเลือดผมยาวมานั่งทับขาเขาอยู่แต่พอผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าโจ๊กมองเห็นเธอจึงหายไปโจ๊กจึงตัดสินใจว่าเขาคงหนีไปไหนไม่ได้ไปเปิดไฟนอนก่อนดีกว่าแต่ทันทีที่เขาลุกไปเปิดไฟไฟก็ติดติดดับดับเขาจึงภาวนาในใจว่าขออนุญาตให้ผมได้นอนหลับสบายก่อนได้ไหมผมเหนื่อยเขาพูดพร้อมกับยกมือไหว้แล้วตัดสินใจเดินไปนอนต่อแบบไม่สนใจอะไรแล้วแต่พอทิ้งตัวลงนอนสักพักอยู่ๆตู้เสื้อผ้าก็ถูกเปิดออกน้ำในห้องก็ถูกเปิดให้ไหลและแอร์ก็ถูกปิดให้ดับจนกลิ่นอับๆเริ่มกลับเข้ามาอีกทีจนโจ๊กต้องลุกขึ้นตื่นเต็มตัวพอเขาเริ่มมีสติเขาจึงรู้สึกตัวว่ามันน่ากลัวมากเพราะมีทั้งเสียงน้ำไหลเสียงประตูตู้ที่ปิดปิดเปิดเปิดแถมยังมีกลิ่นอับที่ทำให้หลอนไปหมดตอนนั้นเองเขาถึงกับหายง่วงและวิ่งลงไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าของหอ โดยมีเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นดังตามมาข้างหลังโจ๊กจึงหยุดนิ่งและหันหลังกลับไปมองเขาก็เจอผู้หญิงใส่เสื้อขาวเปื้อนเลือดนอนอยู่บนเตียงแล้วยิ้มให้เขาจนเขาแทบเสียสติโจ๊กวิ่งออกมาจากห้องจนมาเจอกับป้าแม่บ้านที่แกยังเดินเช็คดูความเรียบร้อยและเช็คความสะอาดอยู่พอแกเห็นโจ๊กวิ่งมาด้วยสีหน้ากลัวๆแกจึงเข้ามาจับแขนและเรียกโจ๊กให้โจ๊กมีสติพอตั้งสติได้โจ๊กจึงเล่าทุกอย่างที่เจอให้ป้าฟังจากนั้นป้าแม่บ้านก็พาโจ๊กไปนั่งพักอยู่ที่ล็อบบี้พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าห้องนั้นเป็นห้องที่ถูกปิดตายมาหลายปีแล้วเพราะแต่ก่อนมีการฆ่ากันตายในห้องนั้นโดยฝ่ายผู้ชายใช้มีดแทงผู้หญิงแทงกันเป็นสิบแผลจนผู้หญิงตายบนเตียงนั้นเพราะเกิดความหึงหวงและหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นตายไปวิญญาณก็เฮี้ยนมากจนไม่มีใครอยู่ได้คนไม่รู้ก็มาเช่าอยู่ไม่ได้ถึงคืนก็ยอมเสียค่ามัดจำแล้วย้ายออกทันทีหลังจากนั้นเจ้าของหอก็เลยไปบูชาผ้ายันมาแปะในห้องแต่ถึงแปะไปแล้วก็ยังมีคนเจออยู่ดีแต่นานๆทีกว่าจะเจอมีแต่โจ๊กนี่แหละมาถึงก็เจอเลยพอโจ๊กได้ยินแบบนั้นเขาก็กลืนน้ำลายเฮือกหนึ่งและด้วยความสงสารคืนนั้นป้าแม่บ้านก็อนุญาตให้โจ๊กมานอนที่ห้องแกหนึ่งคืนพอรุ่งเช้าโจ๊กจึงตัดสินใจไปขอย้ายออกซึ่งเจ้าของหอก็ยินยอมให้ย้ายโดยดีแต่เขาก็ไม่ได้คืนค่ามัดจำให้โจ๊กรู้สึกโมโหมากกับความเอาเปรียบและความเห็นแก่ตัวของเจ้าของหอที่อยากได้เงินมัดจำมากจนไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นถึงยังไงโจ๊กก็ไม่เปลี่ยนใจเขาจัดการขนข้าวของออกไปให้หมดเพื่อไปหาหอที่อื่นอยู่แถมเขายังไปรีวิวในเพจหอแถวนั้นเพื่อเตือนให้คนอื่นรู้อีกว่าห้องนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเพื่อป้องกันผู้เช่ารายใหม่ไม่ต้องมาเจอห้องที่ถูกปิดตายแบบเขาอีก